สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพาเข้าครัว Grand'Ma Kitchen จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเค้กชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนสูตรนึ่ง บอกได้เลยนะคะว่าสูตรนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้ง่ายๆนะ หอมกลิ่นใบเตยและมะพร้าวอ่อน รสชาติสดชื่นเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ เนื้อเค้กก็จะมีความนุ่มเบานะคะ แช่ตู้เย็นก็ยังคงความนุ่มค่ะ เราไปดูสูตรและวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของระดับความยากนะคะ เค้กตัวนี้มีระดับความยากอยู่ที่ 3 เต็ม 5 ค่ะ เพราะเราต้องประกอบเค้กนะ แล้วก็ระยะเวลาการทำเนี่ยอยู่ที่ 2-4 ชั่วโมง ให้เพื่อนๆสังเกตวิธีการผสมแป้งนะคะ การคนแป้งไม่นานเกินไป แล้วก็ระดับเครื่องตีที่เราใช้นะคะ ในการตีไข่ขาวให้ได้ตั้งยอดที่ต้องการนั่นเองค่ะแพทก็จะมาเริ่มจากการเตรียมไข่นะคะ เพื่อจะทำเค้กชิฟฟ่อนค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไข่สดใหม่นะคะ ตอกลงไปในชามผสมค่ะ มือของเรานะคะ ล้างให้สะอาดหรือว่าใส่ถุงมือ ช้อนไข่แดงนะคะ แยกออกมาจากไข่ขาว อย่าให้ไข่แดงเนี่ยแตกลงไปในไข่ขาวนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราตีตั้งยอดได้ยากนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นแพทนะคะ เวลาทำที่ร้านเนี่ย เราจะใช้ไข่เย็นๆนะคะ จะสามารถแยกไข่ออกมาได้อย่างง่ายดาย แล้วรอให้เขาเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ จึงจะนำมาผสมค่ะ ตีไข่แดงนะคะ เบาๆนะ เข้ากับน้ำตาลทรายค่ะ เราจะไม่ตีแรง จะไม่ให้เกิดฟองอากาศนะคะ เวลาที่เราอบหรือนึ่งออกมาเค้กของเราจะได้เนียนค่ะ พอเราคนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ สีไข่จางลง ก็ให้เติมกะทิสดนะคะ ใช้กะทิกล่องก็ได้เช่นกัน แล้วก็น้ำใบเตยสกัดเข้มข้น แพททำไว้ในคลิปนะคะ เดี๋ยวแพทจะเขียนไว้ใต้สูตร เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นจึงจะใส่แป้งเค้ก แป้งข้าวโพด ผงฟู เกลือนะคะ ร่อนผสมลงไป1ครั้งนะคะ ลงไปในตัวอ่างผสมนะ แล้วก็คนนะคะให้เข้ากัน พอให้ไม่เห็นเม็ดแป้งนะคะ เราจะไม่คนนานนะคะ เพราะว่าจะทำให้เค้กของเราออกมาเหนียวค่ะ สุดท้ายนะคะ แพทก็จะใส่น้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าว หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ก็จะหอมขึ้น คนส่วนผสมนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จะไม่คนนานนะ ไม่ให้เค้กของเราเนี่ยมีความเหนียวนั่นเองค่ะ บางท่านนะคะ อาจจะใส่เป็นน้ำมันนะคะ เข้ากับของเหลวไปก่อนในช่วงแรกก็ได้เช่นกันค่ะ ในช่วงแรกนะคะ แพทจะใช้ตะกร้อคนนะ พอตัวส่วนน้ำมันเนี่ยเริ่มเข้ากันนะคะ มีน้ำมันเหลือนิดหน่อยเนี่ย เราใช้ไม้พายปาดก้นอ่างนะคะ แล้วก็ปาดให้ทั่วให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีที่จัดขึ้นเนี่ย สามารถใส่สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลนะคะ ลงไปในขั้นตอนนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แพทก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่ขาวกันค่ะ เราจะตีไข่ขาวนะคะ ด้วย speed กลางก่อนนะคะ แล้วก็พอเขาเริ่มมีฟองหยาบๆใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป หรือว่าจะใช้เป็น cream of tartar ก็ได้เช่นกันค่ะ ใช้เครื่องตีนะคะ ระดับปานกลาง ค่อยๆตีจนเห็นว่าไข่ขาวของเราเนี่ยเป็นเม็ดละเอียดแบบนี้นะคะ แพทจะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แบ่งใส่ประมาณ 3 ครั้งค่ะ โดยการใส่ 1 ครั้งเนี่ยเราก็ตีสักประมาณ 10 วินาทีให้ไข่ขาวเนี่ยเขาเริ่มละเอียดลงนะคะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตระดับเครื่องตีของที่บ้านด้วยนะคะ ว่ามี speed ที่อ่อนหรือแรง ถ้าค่อนข้างแรงเนี่ยให้ตีระดับกลางๆนะคะ ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปค่ะ speed ที่แพทใช้เนี่ยเป็น speed กลางนะ แล้วก็ดูว่าที่ชามนะคะ มีริ้วแบบนี้นะคะ พอเริ่มขึ้นริ้วนะคะ เพื่อนๆสามารถลองเช็คดูนะคะ ตัวไข่ขาวที่ได้เนี่ยเขาจะต้องโค้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีความมันวาวเงานะคะ ถ้าดึงขึ้นมาแรกๆเนี่ยเขาค่อนข้างย้อยเนี่ยให้เพื่อนๆคนรอบๆอ่างนะคะ ให้เขาเข้ากันดีดูก่อนนะว่ายกขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาเป็นจะงอยปากนกหรือเปล่านะคะ ก็คือย้อยลงมาเพียงเล็กน้อย ถ้าได้แล้วเนี่ยให้ตีตัดอากาศนะคะ ประมาณ 30 วินาทีด้วยความเร็วต่ำสุดค่ะ ลักษณะที่ได้จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะโค้งงอนะคะ ทั้งที่ติดตะกร้อแล้วก็ที่อยู่ในชามจะโค้งแบบนี้ เป็นจะงอยปากนกนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เป็นยอดกลางค่ะ เค้กที่ได้ออกมาเนี่ยจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงกำลังดี แล้วก็มีความนุ่มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แพทก็จะแบ่งตัวเมอแรงนะคะ หรือว่าไข่ขาวที่เราตีแล้วเนี่ย 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยเรานำมาผสมกับไข่แดงส่วนแรกเอาไว้ค่ะ ใช้ไม้พายหรือว่าจะใช้เป็นตะกร้อก็ได้เช่นกันค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตลักษณะการคนนะคะ เราจะตะล่อมนะ จากตรงกลางนะคะ แล้ววนอ่างนะ แล้วก็จากรอบนอกอ่างนะคะ วนเข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อให้ไข่ขาวเนี่ยเขายังคงโครงสร้างเดิมอยู่ไม่ละลายไม่แตกนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไร้ทิศทางหรือว่าคนแรงจนเกินไปเนี่ยไข่ขาวเขาจะยุบตัวง่ายนั่นเองค่ะ พอเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็ใส่ส่วนที่2ลงไปค่ะ แล้วก็ปาดจากตรงกลางนะคะ แล้วก็ปาดรอบอ่างแบบนี้ไปเรื่อยๆ วนตัวชามผสมนะคะ ให้เขาเข้ากันดีค่ะ สามารถใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ ในช่วงแรกนะ เพราะว่าตะกร้อมือก็จะช่วยนะคะ ให้โครงสร้างของไข่ขาวเนี่ยเขายังคงโครงสร้างเดิมไม่แตกนะคะ แต่ว่าพอส่วนสุดท้ายเนี่ย ส่วนที่3เนี่ยต้องใช้ไม้พายนะคะ ในการที่ผสมให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีค่ะ เราจะปาดแบบนี้นะคะ ตรงกลางวนไปรอบนอกแบบนี้ จนไม่เห็นว่ามีไข่ขาวนะคะ สีขาวๆเนี่ยเหลืออยู่นะ ไม่เป็นก้อนนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จะคนลักษณะนี้ไม่นานจนเกินไป คนเร็วๆให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเทใส่ถาดนะคะ เทสูงๆนะคะ ประมาณเกือบ1ฟุต 1ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อให้ฟองอากาศเขาแตกลง โดยถาดที่แพทใช้นะคะ จะเป็นถาด 7x7 นิ้วนะ ปูกระดาษไขนะคะ จะปู4ด้านหรือว่า2ด้านก็ได้เช่นกันนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยทาน้ำมันบางๆก่อนปูนะคะ เพื่อให้ตัวกระดาษเนี่ยเขาติดแนบกับตัวถาดดีค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอียงนะคะ ตัวเนื้อเค้กให้เขาเข้าไปในมุมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวไม้จิ้มค่ะ ค่อยๆทำเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ลากไปมาเพื่อไล่ฟองอากาศด้านล่างค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนะ เสร็จแล้วเราก็กระแทกพิมพ์นะคะ แรงๆประมาณ3ครั้ง ก่อนที่จะนำไปนึ่งค่ะ ก่อนนึ่งนะคะ เราจะคลุมด้วยฟอยล์นะคะ แผ่นฟอยล์อีกครั้งหนึ่งไม่ให้ไอน้ำเนี่ยหยดลงไปในขนมค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ถาดขนาด 8x8 หรือ 9x9 นิ้วได้เช่นกันนะคะ เพราะว่า 7x7 เนี่ยอาจจะเล็กเกินไปนะคะ เค้กเขาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยค่ะ แพทก็จะเตรียมในส่วนของซึ้งน้ำเอาไว้ก่อนทำขนมนะคะ ตั้งเอาไว้เนี่ยใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็รอจนเดือดพล่านนะคะ แล้วก็ใส่ตัวขนมเค้กลงไปค่ะ น้ำในซึ้งจะต้องมี 3/4 ของซึ้งนะคะ โดยแพทจะนำเค้กนะคะ ไปนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 23-28 นาที พอประมาณนาทีที่ 25 ถ้าเราเริ่มได้กลิ่นหอมนะคะ ก็นำออกมาเคาะ 3 ครั้งนะคะ กับโต๊ะนะ ให้เขาปรับโครงสร้าง จากนั้นเนี่ยเราก็เช็คนะคะว่าเค้กเนี่ยไม่ติดตัวไม้จิ้มขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะคว่ำลงไปบนกระดาษไขแบบนี้ค่ะ คว่ำทันทีเลยนะคะ หลังจากที่เรานึ่งออกมาใหม่ๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถลอกตัวกระดาษไขออกมาค่ะ เสร็จแล้วแพทก็จะตั้งทิ้งไว้จนเค้กเย็นตัวดีนะคะ แล้วจึงจะนำมาตัดใส่กล่องค่ะ เราสามารถทำเป็นเค้กถาดก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำใส่พิมพ์ใส่กล่องก็ได้เช่นกันค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของซอสมะพร้าวนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทราย เกลือป่นนะคะ แป้งกวนไส้ จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ เราคนจนไม่เห็นก้อนน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำมะพร้าวนะคะ ใช้เป็นน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำมะพร้าวน้ำหอมก็ได้เช่นกัน แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ แพทใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ พอทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตั้งไฟค่ะ ในการกวนข้างต้นนะคะ แพทก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อนไปทางกลางเพียงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็หมั่นคนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน หม้อที่แพทใช้นะคะ ก็จะเป็นหม้อสแตนเลสนะคะ ซึ่งเวลาเรานำมาคนซอสกะทิเนี่ย เขาจะมีสีขาวนะคะ สวยงามไม่ดำคล้ำนั่นเองค่ะ แพทจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนเริ่มเห็นว่าเขาเดือดปุดๆที่ขอบหม้อนะคะ พอน้ำกะทิเริ่มเดือด แพทก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ปริมาณได้ตามความชอบนะคะ ว่าชอบใส่เนื้อมากหรือน้อย จะขูดเองหรือว่าจะซื้อมาเป็นแบบถุงที่เขาทำสดๆก็ได้เช่นกัน อันนี้เนี่ยแพททำตอนที่มะพร้าวเนี่ยค่อนข้างเก็บไว้นานแล้ว สีเลยค่อนข้างออกมาม่วงหน่อยนึงนะคะ ติดเปลือกมา พอเราคนนะคะจนตัวน้ำซอสเนี่ยเขาเริ่มข้นขึ้นนะหนืดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้เขาเริ่มเดือดค่ะ ให้เพื่อนๆชิมรสนะคะ ปรับรสได้ตามชอบในตอนนี้นะ แล้วพอเขาเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้เนี่ยเราก็คนอีกสัก 2-3 รอบนะคะ แล้วก็สามารถปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แพทจะยกลงจากเตานะคะ เทใส่ชามผสมเอาไว้นะ แล้วจึงจะใส่เนยเค็มนะคะลงไปค่ะ เราก็จะใส่เนยเค็มนะคะ หลังจากที่เราเทใส่ชามผสมร้อนๆนี่เลยนะคะ แพทจะไม่ใส่ขณะที่เราต้มมะพร้าวนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนยเนี่ยเขามีการแยกตัวได้นะคะ พอเราใส่เนยปุ๊บเนี่ยเราก็คนเร็วๆนะคะ ให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็พักให้เขาอุ่นๆนิดนึง แล้วนำไปราดบนเค้กของเราค่ะ ต่อมานะคะ แพทก็จะมาทำในส่วนของซอสที่เราเอาไว้บีบตกแต่งหน้านะคะ ใช้เป็นซอสกะทินะ แพทก็จะใส่น้ำตาลทราย แป้งกวนไส้หรือว่าแป้งข้าวโพด เกลือป่นนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็กะทิลงไปค่ะ คนผสมนะคะ จนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วเราก็นำไปตั้งไฟอ่อนๆกันค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าทำเค้กมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นครีมสดวิปปิ้งครีมนะคะ มาตีก็ได้ แต่ว่าแพทจะใช้เป็นครีมซอสมะพร้าวนะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆเลย เพื่อนๆก็สามารถตั้งไฟนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางในช่วงแรกนะคะ แล้วก็หมั่นคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันดี คนนะคะเร็วๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างข้นเร็วมากๆนะคะ พอเขาเริ่มจับตัวเป็นลิ่มแบบนี้ให้ลดไฟอ่อนทันทีนะคะ แล้วก็หมั่นคนเร็วๆค่ะ เราจะคนนะคะจนกว่าตัวแป้งนะคะ จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเขาสุกดี ก็หมั่นคนนะคะ เขาจะค่อนข้างหนืดแล้วก็ติดก้นกระทะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆคนให้ทั่วๆก้นกระทะ หรือว่าขอบหม้อขอบกระทะเลยนะคะ ตั้งไฟอย่างนี้นะคะ จนเขาจับตัวกันเป็นก้อนนะ พอเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แพทก็จะปิดไฟนะ แล้วก็ยกลงค่ะ คนให้เขาเป็นเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เราก็พักให้เย็นนะ อันนี้เรามาดูตัวเค้กของเราค่ะ ก็จะมีความนุ่มเบานะ ต่อมานะคะ แพทก็จะมาตกแต่งใส่กล่อง cake box แบบนี้นะคะ ใช้เป็นกล่องพลาสติกใสแบบแข็งนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย สามารถซื้อได้ใน Shopee นะคะ หรือว่าร้านเบเกอรี่ ให้เพื่อนๆใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ของเขาเลยนะคะ กดนะคะตัวปากกล่องลงไปบนเค้กค่ะ จะใช้มีดเนี่ยช่วยเล็มขอบๆตัดขอบๆให้สวยงามก็ได้นะคะ เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยจะเห็นเป็นขอบสวยงามเรียบๆค่ะ ตัวนี้เนี่ยแพทนึ่งนะคะในถาดที่เป็นถาดขนาด 7x7 นิ้ว เค้กค่อนข้างจะสูงจึงจะนำมาตัดนะคะ แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่2ชิ้นแบบนี้ วิธีการตัดแบบนี้นะคะ ก็คือใช้มีดนะคะ ค่อยๆเล็มขอบไปเรื่อยๆค่ะ ของแพทเนี่ยทำเร็วๆนะ อาจจะไม่เท่ากัน อาจจะมีริ้วรอยเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ด้านในแล้วก็ตกแต่งอีกทีนึงค่ะ ใส่นะคะให้เขาพอดีลงไปนะ อันนี้แพทไม่ได้เล็มขอบเนี่ยเขาจะมีเป็นเศษเศษเค้กนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำให้ใช้มีดเนี่ยค่อยๆเล็มขอบให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นซอสครีมกะทินะคะ ที่เรากวนเอาไว้อุ่นๆเนี่ยเราบีบขณะที่อุ่นๆนะคะ เขายังไม่แข็งตัว ให้เพื่อนๆบีบจากขอบสีด้านนะคะ ให้สูงระดับเท่ากัน เพื่อที่เวลาเรามองจากด้านนอกเนี่ยเค้กก็จะเป็นชั้นๆสวยงาม ตรงกลางเนี่ยสามารถใช้เป็นครีมมะพร้าวนะคะ เนื้อมะพร้าวใส่ตรงกลางได้เลย หรือจะบีบซอสแบบแพทก็ได้ค่ะ ถ้าเราใช้เป็นตัวเนื้อมะพร้าวใส่ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะสวยกว่า เพราะว่าขอบเนี่ยเขาจะเป็นครีมนะคะ เป็นชั้นสวยงาม แต่ถ้าตักแบบแพทเนี่ยมาใส่ชั้นที่2 บางทีตัวน้ำเนี่ยเขาจะมีระดับที่ไม่เท่ากัน มองจากด้านนอกนะคะ อาจจะไม่สวยงามมาก ให้เพื่อนๆก็เช็ดทำความสะอาดให้เป็นชั้นสวยงามนะคะ ใส่เค้กนะคะ ชั้นที่2ลงไป แล้วก็บีบครีมมะพร้าวนะคะ ครีมกะทิอันนี้ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ตัวนี้นะคะ แพทใช้เป็นหัวบีบแบบกลมนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการบีบแบบโค้งแบบนี้ ซึ่งก็จะได้รูปร่างหน้าตาที่สวยงามแปลกใหม่ไปอีกแบบนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ตีก็ได้เช่นกันนะ พอเราบีบขอบสวยงามแบบนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยแพทก็จะเติมด้วยซอสมะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่ให้พอดีนะคะ ได้ความสวยงาม ก็ให้เพื่อนๆใช้เป็นช้อนเล็กๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยตัวขอบนะคะ ให้เขาพอดีกัน ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตามความชอบได้เลยนะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นดอกไม้กินได้นะคะ ในการตกแต่งก็ได้ หรือจะเป็นใบเตยนะคะ ตัดเป็นรูปร่างน่ารักน่ารัก ทำเป็นมะพร้าวนะคะ สวยๆ วางด้านบนก็ได้เช่นกัน แต่อันนี้แพทก็จะปาดนะคะ ให้เขาเรียบๆนิดนึง เราสามารถปิดฝาได้นะคะ แต่งให้มันพอดีขอบนะคะ อันนี้เนี่ยแพททำเป็นถ้วยพลาสติกกลมๆที่เป็นที่นิยมนะ ก็ตัดเป็นรูปทรงนะคะ ทรงถ้วยใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนะคะ ตกแต่งด้วยครีมซอสมะพร้าวค่ะ แบบนี้ก็อร่อยน่ารัก สามารถทำขายตามคาเฟ่ตลาดนัดก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากขายเป็นลักษณะก้อนชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้เนี่ยทำเป็นเค้กถาดนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ราดซอสมะพร้าวลงไปก็ได้เช่นกันนะ ตัวนี้นะคะก็อร่อยมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องย่าพาเข้าครัว Grand'Ma Kitchen ด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าแอดเพจย่าพาเข้าครัว Grand'Ma Kitchen สอบถามมาได้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ